เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กินนรี นี่ขออภัยที่ว่าเราจะต้องมาตามลำดับของคำมันจึง ยักไปยักมาเรื่อย เพราะว่าจะต้องให้ไปตามลำดับตัวอักษรให้เมื่อมันเสร็จแล้วมันง่ายกับการค้น เขาบอกเป็นพิเศษมาอย่างนี้ คำว่ากินนรีก็อีก คนก็จะ คิดว่ามันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับธรรมะ เพราะว่าเขาไม่มองมันให้ ลึกๆหรือกว้างๆหรือพูดว่ามันไม่อุตริมองอย่างอาตมากันแล้วกัน เดี๋ยวนี้เราก็จะมองกันให้มันเท่าที่มันจะมองได้และมีประโยชน์มากที่สุด กินนรี ในภาษาชาวบ้านธรรมดาโศกกระโดกนี่ก็หมายถึงในเรื่องสวยสำรวยสำรางสำราญสำเริงต่างๆของเพศทางเพศ แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้มุ่งเพียงเท่านั้น เราจะมุ่งให้มันลึกไปกว่านั้น คำว่ากินนอนกิงนระนี่ มันว่าคนใช่หรือไม่ใช่ ไอ้คำนี้ คำว่ากินนอน จะเป็นกินนรากินนรีกินอะไรก็ตามคำว่ากินนระเนี่ยแปลว่าคนใช่หรือไม่ใช่ ในที่สุดก็ว่าไม่ใช่ คือมันไม่ใช่คน แล้วดูที่รูปร่างมันก็นกก็ไม่ใช่คนก็ไม่ใช่ท่านก็เรียกว่ากินนอน สูงกว่าสัตว์แต่มันก็ไม่ถึงคน มันไม่ใช่คนแต่มันก็ไม่ใช่สัตว์ล้วนๆมันอยู่ตรงกลางๆอะไรอย่างนี้ดูให้ดีๆมันจะมีประโยชน์บ้างในแง่นี้ เราจะเอาความหมายที่ตรงกลางๆนี่ก็ได้ความหมายไปทางหนึ่งว่าอย่าเป็นนั่นหรืออย่าฝ่ายนี้หรืออย่าฝ่ายโน้นให้มันมากนัก มันจะไม่มีปัญหา ดูมันจะพอเข้าใจได้ว่าไอ้พวกกินนอนนี่มีปัญหาน้อยกว่าคนหรือกว่าสัตว์ธรรมดาทั่วไป เทวดาของฝรั่งก็ทำให้คนมีปีก บินได้เหมือนกับพวกกินนอนนี่เหมือนกัน แต่ความหมาย อย่างไรก็ไม่ทราบ แต่เราดูภายนอกแล้วมันดีนะ มีปีกนี่มันคล่องแคล่วดี มันจะไปไหนก็ไปได้ไปได้เร็วมันรับใช้พระเจ้าได้สะดวกดี ถ้าคนมันมีปีก เราก็น่าจะคล่องแคล่วกันอย่างนั้นบ้าง ในการที่จะรับใช้พระธรรม เรามันเป็นคนที่คลานงุ่มง่ามเหมือนเต่าเรื่อย เราลองเป็นคนที่มีปีกกันดูบ้าง จะรับใช้พระธรรม ได้ดียิ่งขึ้น นี่มัวสำรวยสวยสดงดงามอยู่ด้วย ความสวยอย่างวิทยาศาสตร์นี่มันก็ ไม่ใช่ละมันไม่ใช่กินรีในความหมายนั่น มันเป็นความหมายของกิเลสรักสวยรักงามอะไรไปเสีย เราจะความหมายที่ว่ามันบินได้ ถึงมันจะเป็นคนมันบินได้ มันจะสะดวกในการที่จะ รับใช้พระธรรม หรือว่าสะดวกแก่ตัวเองในการจะไปไหนมาไหนจะค้นหาอะไรมันก็สะดวกกว่า ที่ในแง่หนึ่งเอานั้นให้พูดแล้วก็พูดให้หมดว่าในอีกแง่หนึ่ง กินรีกินนอนอันนี้ เป็นคำเปรียบของอวิชชา ในภาพปริศนาธรรม มันเป็นสัตว์ประเภทนกมันไม่มีนม ให้ลูกกิน แต่ก็ไม่เคยมีใครพูดหรือกล่าวว่าที่ไหนว่ากินนอนกินนรีนี่มันออกไข่ มันก็ไม่เคยพูด แต่ที่มันแน่ก็คือว่ามันไม่มีนมให้ลูกกิน แต่ถ้ามันอยากจะได้ลูกมนุษย์มันมาขโมยเอาลูกมนุษย์ไปเลี้ยง แล้วมันไม่มีนมให้เด็กทารกนั่นกินไอ้เด็กนั่นมันก็ตาย อย่างนี้เขาเรียกว่ามันมีความหมายแห่งอวิชชา ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอย่างไรอะไรควรจะเป็นอย่างไรมันเป็นอวิชชาในความหมายหนึ่ง เมื่อคนเรามีอวิชชาแล้วมันก็ทำ อะไรบางอย่างที่มันไขว้กัน ไม่ถูกกับเรื่องแล้วมันตายมันล่มละลาย มันก็เรียกว่าอย่าไป อุตริ ให้มันนอกเรื่อง ทำให้มันถูกหรือมันตรง กับเรื่อง แล้วมันก็จะเป็นไปได้ นี่ก็พูดไว้ป้องกันการที่มันจะเกินไปในส่วนที่มันดีเกินไปมันดีเกินไปจนใช้ไม่ได้ ไอ้มันดีไม่ถึงขนาดก็ใช้ไม่ได้ ก็เป็นอวิชชาเหมือนกัน ดีเกินไปจนผิดเรื่องมันก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็เป็นอวิชชาด้วยเหมือนกันต้องระวังในข้อนี้ นี่คือความหมายของคำว่า กินนอน จะเป็นในรูปของกินรีกินนาราอะไรก็ตามมัน ควรจะเอามาพิจารณา อย่าให้ต้องเป็นแบบนั้น ถ้าจะเอาอย่างในแบบที่ถูกต้องมันก็คือว่าจะไม่เป็นอะไรด้านเดียว ให้มันอยู่ที่ตรงกลาง แล้วแต่จะถือความหมายไหน มันเป็นเรื่องของภาษา เป็นเรื่องของการตีความหมายทางภาษามันแล้วแต่เราจะตี